คำคมธรรมะประจำใจวันนี้ คนฉลาดทำเคราะห์ให้เป็นโอกาส แต่คนประมาททำโอกาสให้เป็นเคราะห์ จากสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ หมอกี้ปังๆนะ มารายงานตัวครับผม และตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จับมือคู่กับดาวพุธครับ โคจรเข้าสู่เรือนราศีพิจิกนะ ส่งผลให้ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของทุกลัคนาราศีเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีความเฮงมีความปังนะครับ ลักษณะจะเป็นการใช้สติปัญญานะ เปลี่ยนจากเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นทรัพย์นะครับ มาดูกันว่าลัคนาราศีของท่านจะต้องจับประเด็นใช้สติปัญญาในด้านใดเพื่อการโกยทรัพย์นะ แล้วก็มาติดตามรับชมกันนะครับผม และคลิปนี้นะครับก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางหมอกี้ปังๆ ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด สถานที่เกิด ไปคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาของตน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม ดาวอาทิตย์และดาวพุธครับ เขาจับมือกันออกฤทธิ์เป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญา ส่งผลอย่างไรให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างมาดูกันนะครับผม หลังจากช่วงกลางเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็ได้ออกฤทธิ์นะ ทำให้ทุกลัคนาราศีครับ จะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ได้พบเจอกับเรื่องของวิถีชีวิตใหม่ๆ เจอกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เจอกับนวัตกรรมใหม่ๆครับ หรือบางคนก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือจะเป็นลักษณะ เอ่อ บางท่านนะ ได้พบโอกาสทาง เอ่อ ช่องทางทำมาหากินแบบใหม่ๆครับ บางคนเนี่ยก็ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิต เอ่อ วิถีชีวิตกันไปเลยก็มีนะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ในช่วงนี้ครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคำว่ากัมมะก็คือเอ่อเจ้าเรือนหน้าที่การงานนะครับ และก็ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและลาภะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคำว่ามรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะครับ มรณะตรงนี้แปลว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เรื่องของการพลัดพรากจากลานะครับ เรื่องของการสูญเสีย มรณะยังพูดถึงมรดกได้ด้วยนะครับ และก็เจ้าเรือนลาภะก็จะหมายถึงโชคลาภและความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะครับ ทั้งสองดวงดาวครับก็จับมือกันโคจรเข้าสู่การทับลัคนาของตนเองนะ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะที่โดนผลกระทบจากดาวมฤตยูที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะ ดาวมฤตยูเนี่ยก็ทำมุมทำองศาเล็งทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธและดาวอังคารไปพร้อมๆกัน ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตครับ เริ่มจากการพลัดพรากจากลา การสูญเสียนะ เอ่อ การสูญเสียคนที่รัก การสูญเสียคนที่เคารพนับถือนะครับ หรือการสูญเสียของที่มีค่า แต่อย่างไรก็ตามในการสูญเสียตรงนี้ก็จะได้อีกสิ่งหนึ่งเข้ามาทดแทนทันทีนะครับ การที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับผม บางคนเนี่ยก็เจอกับโรคภัยไข้เจ็บครับ จนต้องวางแผนเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพแบบใหม่นะ ตั้งแต่เอ่อเริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวพุธเนี่ยเขาก็เข้ามาเป็นฮีโร่นะ ทำให้เอ่อบุตรและบริวารหรือคนที่มีอายุอ่อนกว่าหรือคนที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ และมันจะดีไปกว่านั้นครับ จนเวลามันมาถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวอาทิตย์และดาวพุธครับเขาจับมือกันโคจรเข้าทับลัคนา เมื่อสองดาวนี้มาเจอกันครับ โดยที่ไม่มีดาวดวงอื่นๆมาขวางเนี่ย เขาจะเป็นคู่ที่ดีครับ เป็นคู่มหาทรัพย์ มหาปัญญา ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความเฮง มีความปังบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม สิ่งแรกที่เรามองเห็นได้นั่นก็คือโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในตัวท่านเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคตินะ การเปลี่ยนแปลงมุมมองไปในทางที่ดีขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีเหตุผลมีความรอบคอบมากขึ้น เป็นผลที่ท่านเนี่ยได้แก้ไขปัญหาจากช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ และทำให้ท่านเนี่ยได้มองเห็นถึงโอกาสนะ ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นทรัพย์ได้นะ เอาไปต่อยอดแสวงหาผลดีๆ เข้าสู่ตัวเองได้นานานับประการในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ จุดต่อไปครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ จะเป็นลักษณะการเจริญเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเห็นได้ชัดนะ เป็นผลจากสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานครับ และเอ่อไปแก้ไขในรูปแบบของการใช้ชีวิตที่ผ่านมาทำให้เกิดทักษะใหม่ๆครับ มีความรู้มีความสามารถมากยิ่งขึ้น และบริวารของท่านก็จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะทำให้ลักษณะของงานที่ทำอยู่เนี่ยมีความเจริญมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะครับ บางคนเนี่ยถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็มีนะ หรือบางคนครับเอ่ออาจจะมองเห็นปัญหาเดิมๆเอ้ยแบบไปต่อไม่ได้แล้วก็แล้วออกมาทำเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองก็เป็นได้เช่นกัน และต้องบอกว่าเอ่อหากเป็นกรณีที่เป็นเจ้าของเอ่อธุรกิจของตัวเองนะอดทนอีกสักนิดสักหน่อยนะกระแสรายได้ความเฮงความปังมันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนอย่าเพิ่งท้อนะจ๊ะ อีกจุดหนึ่งครับที่น่าสังเกตก็คือนอกจากดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วเนี่ยดาวพุธก็พูดถึงเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงนะดาวพุธก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วยครับแล้วก็เป็นโชคลาภแห่งความสำเร็จนะในจุดนี้ครับเราจะไปโฟกัสในเรื่องของโชคลาภและแน่นอนว่าถ้าพูดถึงโชคลาภมันก็ต้องมีโชคลาภเด็ดๆเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับโดยให้ท่านสังเกตตัวเลขที่อยู่บนในสถานที่ทำงานของท่านให้ดีนะเพราะในจุดนี้ครับตัวเลขที่อยู่เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันกำลังจะแปรผันเป็นโชคลาภเข้าสู่ตัวท่านสังเกตดีๆนะโชคมันมาถึงแล้วนะครับคำว่าโชคลาภนี้นะครับมันมาได้หลากหลายรูปแบบนะเบื้องต้นครับโชคลาภในเรื่องของการงานเนี่ยมีเข้ามาอย่างแน่นอนเหมือนมีโชคบุญหนุนดวงครับทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายมีคนสนับสนุนจากทุกระดับชั้นนะความเฮงความปังเกิดขึ้นในเรื่องของเนื้องานอย่างแน่นอนนะครับหากเราพูดถึงโชคลาภลอยเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นเพียงผลพลอยได้ซะมากกว่านะในจุดนี้ครับท่านจะต้องมีบุญบารมีนะการทำบุญทำทานให้มากพอนะครับโชคลาภที่ติดมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะแปรผลไปเป็นโชคลาภก้อนโตได้เช่นกันนะครับ โชคลาภอีกรูปแบบหนึ่งครับที่พอเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงนี้เนี่ยก็คือโชคลาภที่เกิดมาจากการสูญเสียหรือการพลัดพรากจากลานะหากท่านได้เอ่อเกิดเหตุเอ่อการสูญเสียอะไรไปณช่วงเวลานี้ครับไม่ว่าจะเป็นคนรักคนที่เคารพนับถือหรือเป็นข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ข้าวของที่มีมูลค่าราคาสูงๆเอ่อไม่ต้องไปเสียดายนะครับผมก็เอ่อจงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีโชคลาภใหม่ๆเนี่ยเข้ามาปลอบใจนะทำให้ท่านน่ะรู้สึกไม่หนักกับการใช้ชีวิตมากเกินไปทำให้ท่านเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเป็นแผลอะไรที่เกิดการสูญเสียในครั้งนี้มากเกินไปนะครับผม และอีกมุมหนึ่งครับ เราจะพูดถึงดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ ซึ่งคำว่าเจ้าเรือนมรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะครับ แต่จะแปลว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะ หรือจะพูดถึงมรดกก็ได้ด้วย ในจุดนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ว่าพุธเป็นเจ้าเรือนมรดกนะครับ ในจุดนี้ครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับงานที่เป็นมรดกนะ สานต่อมาจากท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ที่เขายกเลิกกิจการไปแล้วนะครับ หรือมีเจตนาจะยก เอ่อ กิจการตัวนี้ให้กับท่านไว้ดูแลโดยตรงก็เป็นได้นะครับ หรือจะเป็นลักษณะงานประจำนะ อ่า อาจจะมีเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่ในวงการนะครับ ถึงวาระได้ลาออกหรือปลดเกษียณนะครับ และตัวท่านเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะได้รับตำแหน่งใหญ่ๆในจุดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะงานมรดกอีกชิ้นหนึ่งที่มีค่าที่คุณคู่ควรนะครับผม อ่า ผมมีของแถมให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกอีกนิดนึงนะครับผม เราจะไปพูดถึง เอ่อ ดาวพระเกตครับ ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นมานะ นั่นหมายความว่าท่านอาจจะมีความสับสนมีความกังวลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณนึงครับ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้เนี่ยดูมันจะเป็นอะไรที่แบบกระทัน เอ่อ กระทันหันนะ แล้วก็รวดเร็วเกินไปตั้งตัวไม่ถูกไม่ทันก็เป็นได้นะครับ แต่ลักษณะของดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวที่มีเงื่อนไขสูงนะ หากท่านเนี่ยได้ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบาน ฝืนยิ้มและรับสถานการณ์สิ่งเหล่านี้ได้นะครับ และสร้างกำลังใจให้ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาขณะนี้เนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะครับผม อ่า มันจะเกิด มัน มันเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะ เริ่มต้นเนี่ยไอ้การเปลี่ยนแปลงท่านอาจจะดูไม่คุ้นเคยกับ เอ่อ กับสภาวะกับสถานะที่เป็นอยู่นะ แต่เมื่ออยู่กันไปสักพักมีการปรับจูนกันติดครับ ทีนี้แหละท่านเอ้ย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงขอแค่ทำใจให้ดีๆนะ แล้วก็ตั้งสติให้ได้นะครับ ปรับตัวปรับอารมณ์ให้แจ่มใสอยู่เสมอเป็นใช้ได้นะครับผม โอเคครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่ต้องแจ้งเตือนให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ระมัดระวังกันแบบเบาๆนะ <laughs> กันแบบเบาๆนะครับ จะเพจจะเป็นผลการออกฤทธิ์ของดาวพระราหูนะ ที่ในช่วงเวลาเดียวกันครับ ก็ได้ทำมุมทำองศาเล็งทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยนะครับผม ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับที่มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านที่อยู่อาศัยสมาชิกในครัวเรือนข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะครับ รวมไปถึงยวดยานพาหนะที่ใช้อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะมีปัญหาเข้ามาอยู่ประมาณนึงนะ แต่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อย่า ไม่ต้อง ไปซีเรียสไปต้องไปกังวลกับมันมากนะครับ เพราะว่าดาวราหูเองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิดนะ ก็คือมีการอ่อนกำลังลงแล้วนะ เอ่อ แต่อยากให้รับฟังปัญหาตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อเอาไว้รับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ และท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้โกยทรัพย์ฤทธิ์ของดาวอาทิตย์และดาวพุธได้อย่างเต็มที่นะครับ โดย เอ่อ ผมจะให้รายละเอียดดังต่อไปนี้นะ ดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุทำมุมทำองศาเล็งกับดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและก็สถิตทับลักษณ์ของท่านอยู่ จะส่งผลทำให้มีปัญหาความขัดแย้งครับ มีความน้อยอกน้อยใจนะ เอ่อ ต่อปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่บ้านหรือสมาชิกในครัวเรือนนะครับ ลักษณะจะเป็นเรื่องของการต่อว่าตัดพ้อกันมากกว่า ไม่ถึงเรื่องของ ไม่ ไม่ถึงเป็นการแบบทะเลาะวิวาทแตกหักแตกคอนะครับผม เพราะอย่างที่บอกครับดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งอ่อนกำลังลงไปแล้วนะ ปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคู่รักคู่ครองกับสมาชิกในครัวเรือนเนี่ย เอ่อ มันก็จะค่อยๆพัฒนาและสานต่อไปในทางที่ดีขึ้น แต่ก็ต้องอาศัยระยะเวลากันสักนิดนึงเหมือนกันนะครับผม อีกมุมนึงครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ทำงานที่จะต้องอาศัยลูกค้าหรือหุ้นส่วนนะ ก็จะต้องมีปัญหาความสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านั้นอยู่ประมาณนึงครับ ท่านอาจจะถูกหุ้นส่วนหรือลูกค้าเนี่ยเรียกไปตำหนิติเตียนในระบบการทำงานที่มีความเสียหายมาก่อนหน้านี้นะครับ และท่านก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดเนี่ยเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในจุดนี้นะ เอ่อ บางทีเนี่ยในจุดนี้เนี่ยเราอาจจะต้องทำอะไรที่มันเกินหน้าที่เราไปบ้างนะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่กินเนื้อตัวเองเข้าไปบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เมื่อท่านแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นข้อดีนะ ทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหรือหุ้นส่วนมากขึ้นนะครับ เพราะพวกเขาเหล่านั้นครับก็จะมองเห็นว่า เฮ้ย ลัคนาราศีพิจิกคนนี้เป็นคนที่รับผิดชอบต่อปัญหาดี ดังนั้นฉันจะมีธุรกิจใหญ่ๆในอนาคตอันใกล้นี้ ฉันก็จะใช้บริการของท่านนั่นแหละ เออ มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และบอกได้เลยนะ ไอ้การต่อยอดครั้งต่อๆไปเนี่ย มันจะมีความเฮง มีความปัง มีทรัพย์ก้อนโตมากกว่างานที่ก้านท่านได้แก้ไขปัจจุบันนี้ซะอีกนะครับ จับตาดูไว้ให้ดีนะ และเมื่อดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะทำมุมองศาเล็งกับดาวพุธครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและลาภะที่สถิตทับลัคนาท่านอยู่ ในจุดนี้ครับท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้ภาษากับคนรักกับคนในครอบครัวกับลูกค้ากับหุ้นส่วนให้ดีนะ เพราะในช่วงนี้ครับท่านจะคิดอะไรแล้วก็ไวแล้วก็แรงมากๆนะครับจนบางทีเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยเขาตามไม่ทันนะหรือคิดตามไม่ทันก็เป็นได้ จนในบางมุมครับคนรอบข้างเกิดความสงสัยและไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านทำอยู่ เพราะอาจจะมีเรื่องของการสอบถามนะครับหรือซักถามเกิดขึ้น และการซักถามตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเอ่อมี เขาเรียกว่าอะไรพูดด้วยอารมณ์เป็นสำคัญนะดังนั้นครับต้องระมัดระวังเรื่องของวิธีการสื่อสารให้ดีครับในกรณีผู้ที่ร่วมงานกับลูกค้าและหุ้นส่วนเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารไว้ให้ด้วยนะเอ่อตรงนี้มันอาจจะมีเอกสารตกหล่นสูญหายนะครับหรือข้อความเอกสารเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะและนำมาซึ่งเรื่องของความเดือดร้อนความไม่เข้าใจเอ่อระหว่างท่านกับหุ้นส่วนหรือลูกค้าก็เป็นไปได้นะครับเอ่อมันเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับเอ่อทุกคนมันไม่มีใครเจตนาจะโกงใครหรอกนะเพียงแต่ว่าการสื่อสารเนี่ยมันขาดขาดตกตกหล่นหล่นมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับมันก็เลยแบบว่าเออแล้วก็ต่างคนต่างคิดเห็นไปต่างๆนานามันอาจจะลามไปถึงว่าเฮ้ยเธอโกงฉันหรือเปล่าฉันโกงเธอหรือเปล่าฉันโกงเธอคงไม่มีหรอกเธอมาโกงฉันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นครับจะต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารเรื่องของภาษาในจุดนี้ให้เป็นพิเศษด้วยนะครับผมจะได้ไม่เสียหายมากจนเกินไป โอเคครับในจุดนี้นะหมอคิก็อยากจะขอนำเสนอครับการเสริมโชคชะตานะในแนวของดาวพุธและก็ดาวอาทิตย์ครับให้มีกำลังแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะเพื่อที่จะใช้เรียกโชคเรียกทรัพย์ให้มากเป็นขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่ามากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับผมในจุดแรกครับการเสริมกำลังให้กับดาวอาทิตย์ขึ้นชื่อว่าดาวอาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงตนเองนั่นแหละครับผมนั่นก็จะหมายถึงการรักษาศีลห้านะครับการทำบุญทำทานเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีบุญบารมีที่สูงส่งครับยิ่งหากได้เสริมกำลังด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมนะโดยเฉพาะการศึกษาเรื่องของอิทธิบาทสี่หรือหนทางสู่ความสำเร็จครับและหมั่นแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำนะให้กับเหล่าเทวดาที่คุ้มครองตัวเรานะครับและเหล่าญาติสัมภเวสีรวมไปถึงบริวารทั้งหลายที่ติดตามเรามานะครับขอให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมนะอย่าได้ขัดขวางซึ่งกันและกันแต่จงส่งเสริมเราด้วยกำลังปัจจัยต่างๆทั้งเรื่องทรัพย์ทั้งเรื่องสุขภาพและองค์ประกอบอื่นๆครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเจริญในศีลในธรรมและก็มีโอกาสได้อุทิศส่วนกุศลให้ท่านทั้งหลายในภายภาคหน้าในการต่อไปนะครับอันนี้คือการส่งเสริมบุญกำลังในแนวของดาวอาทิตย์นะครับ และการเสริมบุญบารมีในแนวของดาวพุธครับขึ้นชื่อว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวกำลังธาตุน้ำนะดังนั้นครับจึงควรถวายน้ำหรือของเย็นให้กับเหล่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์นะครับรวมถึงการฝึกจิตฝึกสมาธิครับยิ่งหากก่อนได้ฝึกจิตฝึกสมาธิเนี่ยเราได้รำลึกถึงบุญทานที่เราได้ทำมาก่อนหน้านี้นะและแผ่เมตตาครับจะทำให้การฝึกสมาธิเนี่ยง่ายขึ้นนะและการฝึกจิตฝึกสมาธิครับมันเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะเพราะในขณะที่เราปฏิบัติสมาธิครับจะเป็นช่วงเวลาที่เราถือศีลห้าได้ครบนะการนั่งสมาธิก็จะเป็นการยกระดับสภาวะจิตใจนะครับผมจะทำให้เราเนี่ย ลดทอนกิเลสแล้วก็ทุกข์ในใจของเราให้ลดลงได้นะครับและก็จะส่งเสริมทำให้จิตใจแจ่มใสและเมื่อคุณจิตใจแจ่มใสครับมันก็จะมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณนะมันจะเข้าสู่กฎแรงดึงดูดครับที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตของท่านนะครับและก็มีหลายคนครับได้ลองปฏิบัติแบบนี้มาแล้วนะกลับกลายเป็นว่ามันมีโชคลาภส่งเสริมเข้ามาจริงนะครับผมหาทรัพย์ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะและทรัพย์ตัวที่เราหามาได้แบบง่ายๆตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปทำบุญต่อยอดโชคลาภในครั้งต่อๆไปนะครับในจุดนี้ครับไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆนะอยากให้ทดลองทำดูครับเพราะมันจะเป็นสิ่งดีๆที่บังเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนอันนี้หมอคิดทดลองกับตัวเองมาแล้วนะมันดีจริงอยากให้ลองดูนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับดวงชะตาลัคนาราศีของท่านสังเกตได้ว่าการใช้สติปัญญาที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นผลที่มาของการเรียกทรัพย์ให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างมากและก่อนจากกันไปนะครับด้วยการที่หมอขี้ปังๆเกิดมามีดวงเป็นจัตุสดายนะครับก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นั่นเองก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับจงประสบผลสำเร็จในชีวิตบุญกุศลที่พวกท่านได้ทำมาจงแปรเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นโชคบุญหนุนดวงให้ทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับวันนี้หมอกี้ปังๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับโหราศาสตร์ที่มีความแซ่บเวอร์ในคลิปหน้านะครับผมเราจะมีอะไรมาฝากกันนะฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ